สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งนะคะที่สวีเดนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินออกกำลังกายนะคะ มาดูกันนะคะว่าสองทุ่มครึ่ง บรรยากาศจะเป็นแบบไหนนะคะ ตามมาเลยค่ะ นี่ก็เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งที่สวีเดนนะคะ ดูสิยังมีแดดอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปเดินออกกำลังกายด้วยกันค่ะ วันนี้ไม่หนาวมากนะคะ ใส่เสื้อยืดนะคะ ใส่เสื้อยืดเราไปด้วยกันค่ะ เราก็เราก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ เดินไป เผื่อเจอดอกไม้สวยๆนะคะ ไม่ใส่เสื้อกันหนาวนะคะวันนี้ อากาศอยู่ที่สิบเก้าองศาค่ะ เห็นไหมคะแดดอยู่ปลายทางตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปด้วยกัน นี่ก็คือบรรยากาศสองทุ่มจะสามทุ่มแล้วนะคะที่เดินมานะคะ ที่สวีเดนนะคะ ท้องฟ้ายังใสโปร่งอยู่เลยนะคะ ตะวันก็ยังไม่ตกดินนะคะ บรรยากาศดีงามมากเลยค่ะสำหรับการเดิน เดินยืดเส้นยืดสายนะคะ เดินออกกำลังกายนิดหน่อยนะคะ ตรงโน้นนะคะ ตะวันยังไม่ตกดินนะคะ บรรยากาศตามนอกเมืองนะคะ จะดีมากค่ะ เสียอย่างเดียวนะคะ มีกลิ่นอุจจาระวัว <laughs> มีกลิ่นอุจจาระวัวนิดนึงนะคะ แต่ว่าบรรยากาศดีดีนะคะ เพื่อนๆเห็นตรงนั้นไหมคะ ตรงนั้น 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 ที่ยาวๆตรงนั้นนะคะ ตรงนั้นก็คือเขาเลี้ยงวัวนะคะ เลี้ยงวัวก็ผลิตนม ผลิตนมเพื่อจำหน่ายนะคะ ตรงนั้นวัวจะเยอะมากนะคะ เขาจะรีดนมวัวนะคะ นี่คือโรงงานโรงงานรีดนมวัวนะคะ วัวเต็มเลยนะคะ วัว วัว เห็นไหมคะ ตะวันตรงนู้นก็ใกล้จะตกดินแล้วนะคะ สวยงามนะคะ บรรยากาศยามเย็นที่สวีเดนของเรา ไม่ใช่ยามเย็นสิยามดึกนะคะ สำหรับตรงนี้ก็คือไร่ข้าวฟ่างนะคะ กำลังเขียวนะคะเพิ่ง แตกหน่อแตกกอขึ้นมานะคะ ตรงนั้นดวงอาทิตย์ลูกเบลอเลยนะคะ ดวงใหญ่เบลอเทอเลย เห็นไหมคะดวงใหญ่มาก ตอนนี้เราก็เดินถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะเข้ามาเดินด้วยกัน ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะ ให้ดูบ๊ายบาย